3 เล่ห์ร้ายที่ผู้ชายมีเจ้าของชอบใช้ คุณรู้ไหมผู้ชายที่เขามีเจ้าของแล้วเนี่ยเขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่าความหวังในการจับเหยื่อ เพราะความหวังทรงพลังกว่าความกลัว สวัสดีค่ะ ครูแซมมี่ เออร์นันเดส ตอนนี้ครูแซมมี่อยู่บาร์เซโลนาสเปน คุณรู้ไหมว่าตอนที่ผู้หญิงเนี่ยรู้ว่าผู้ชายที่ตัวเองกำลังคบอยู่มีเจ้าของแล้ว แน่นอนผู้หญิงคนนั้นต้องรู้สึกกลัว กลัวปัญหาต่างๆที่จะตามมา กลัวนู่นกลัวนี่จนอยากที่จะวิ่งหนีออกจากความสัมพันธ์นี้เลย แต่ผู้ชายพวกนี้ฉลาดมาก เขาจะใช้ประโยคแห่งความหวัง เพื่อให้ผู้หญิงลืมที่จะกลัว อย่างที่ครูแซมมี่บอกตอนแรกว่าความหวังมันทรงพลังกว่าความกลัว ประโยคความหวังที่เขาใช้ประโยคที่1ผมไม่รักเขาแล้ว เป็นไงหวังไหมพอฟังจบผู้หญิงจะเกิดอาการที่เรียกว่าคิดไปเอง เขาไม่รักผู้หญิงคนนั้นแล้ว เขารักฉัน เดี๋ยวเขาก็เลิกกัน ประโยคที่2เรากำลังมีปัญหากัน และประโยคที่3เรานอนแยกเตียงกันโหยิ่งฟังมันยิ่งมีความหวังอ่ะโอ้ยให้โอกาสเขาสักหน่อยนะรอเขาสักหน่อยเขากำลังเคลียร์กันอยู่ เดี๋ยวเขาก็กลับมาหาฉันได้ ผู้หญิงฟังไว้นะคะ เมื่อคุณเจอคำพูดเหล่านี้ให้คุณเบรก ในทันที ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรอยู่ ให้คุณเบรกจากความสัมพันธ์นี้ ถอยออกมา1ก้าวทันที ให้นึกถึงหน้าครูแซมมี่ไว้ นึกถึงคลิปนี้เอาไว้ แล้วท่องคาถาดังนี้นะคะ ผู้ชายดีๆ มีอยู่เต็มไปหมด คนแบบฉัน ผู้ชายดีๆที่ไหน ก็รุมแย่ง และเมื่อคุณท่องจบนะ คุณจะไม่หัวเสีย คุณจะไม่เสียเวลากับเรื่องนี้ คุณรู้แล้วว่าสัญญาณนี้มันไม่ใช่แล้ว ฉันไม่เอาด้วย และนี่แหละค่ะคือ3เล่ห์ร้ายที่ผู้ชายมีเจ้าของชอบใช้สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูแซมมี่ เออร์นันเดสจำไว้นะคะ อย่า แต่งงานเด็ดขาด ถ้ายังไม่ปรึกษา ครูแซมมี่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ